เตอร์นั่นเองครับผมก็วันนี้ก็มีแฟนๆมาต้อนรับอย่างน่ารักเลยนะครับผมก็มารอกันตั้งแต่เช้าก็เป็นบรรยากาศน่ารักเหมือนเดิมเลย
อ่า อ่า ส่วนตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลผิวยังไงปกป้องแสงแดดเพราะเมืองไทยก็ร้อนมาก
โอ้ยจริงๆอย่างที่ผมพูดไปในงานเลยครับผมไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ต้องมีกันแดดครับผมซึ่งใน
อืม
Supergroup นะครับก็มีกันแดด มากมายนะครับผมที่เราสามารถเลือกได้ตามสภาพผิวของเรานั่นเองครับ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับตัวเองเลย
ใช่ครับผมก็ถือว่าเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเลยจริงๆนะกันแดดก็คือถ้าเราไม่มีกันแดดเหมือนแบบเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกจากบ้าน
อ่า โอ้
เวอร์ยังเวอร์ยัง
ไม่ดู
ใช่เหมือนเราไม่ได้นอน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ได้ทดลองใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆไม่ได้ใช่วันนี้นะจริงๆผมเป็นลูกค้าอยู่แล้วจริงๆเป็นลูกค้าอยู่แล้วจริงตอนแรกคือได้ใช้ตัว
ก่อนนะ เออ
Unseen ครับผมที่เป็นคือมันจริงมันเป็นกันแดดที่ไวรัลที่ต่างประเทศแล้วผมก็เหมือนได้เห็นมาแล้วก็เลยใช้ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงแบบใช้เอาจริงว่าใช้ก่อนที่แบบมันจะ
อ่า
popular ในไทยด้วยใช่ก็เลยแบบเหมือนได้เป็นลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็แบบเหมือนได้มีโอกาสได้ตัวลองตัวอื่นๆที่เป็น
อ่าอ่าอ่า
texture อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆเราคิดว่ามันจำเป็นกับในชีวิตประจำวันมาถ้าไม่ออกแดดก็ต้องทา
อ๋อจริงๆคือมันจำเป็นครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาผิวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมัน
มันเป็นซีรีส์วาย
90%เลยอะพูดได้90%มันมาจากแสงอาทิตย์ครับผมซึ่งถ้าเราไม่ save ผิวเราจากแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเกิดริ้วรอยเกิดจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยตามวัยของเรานั่นเองครับผม
อ่ะ
ใช่
ฝากเลย
อ่ะฝาก
เหมือนจะเป็นอะไรที่ save คอลลาเจนในผิวเรานั่นเองใช่ด้วยอายุที่แบบมากขึ้นคอลลาเจนก็จะ
สะเทือนใจเลยอ่ะ
น้อยลงนะครับผมนี่พี่ๆหลายคนก็สะดุ้งอยู่นะตอนนี้
ก็มองมาซะอย่าง
ครับ ครับ
แต่
นี้
ผมก็
นี่มากกว่านะ
ใช่ตัว กันแดดก็จะเป็นตัวที่ save คอลลาเจนแล้วก็ทำให้ปัญหาผิวต่างๆไม่มาในวัยอันไม่ควร
เออ อ่
อ่า
เอออันไว้อันไม่
าอ่ะ
ใช่
ควร
จุงฝาก
ใช่
อ่ะ
อีกทีเลยค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆที่นี่
จุงฝากเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับผมงานSupergroup นะครับผม SPF Party นะครับก็มี 3 วันด้วยกันนะครับมีวันนี้นะครับผมก็สามารถยังมาได้อยู่นะครับหรือว่าพรุ่งนี้นะครับผมมีก็จะมีจุงกับดังมาร่วมงานด้วยแล้วก็มีวันถึง
อ่า
23 เลยครับผมก็ฝากด้วยครับ Supergroup SPF Party ครับ
อ่ะซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็
วาระซ่อนเร้น
ตอนนี้ซีรีส์ on air ไป 2 ตอนแล้วครับผมจริงๆตอนนี้ก็เหมือนทำงานไปด้วยแล้วก็เร่งถ่ายไปด้วยครับผมเหมือนก็เป็นจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่
อ่าฮะ
ถ่ายไปด้วยon ไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีความกดดันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วจริงๆก็ feedback ใน โซเชียลมีเดียต่างๆก็ค่อนข้างโอเคเลยครับผม
ทำไมคุณตีเขาละเมียดละไมขนาดนั้นเลยเหรอถึงมันต้องแบบ on ไปถ่ายไป
อืม
คุณตีเขายังไงบ้าง
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงด้วยแหละครับช่วยด้วยความที่เหมือนช่วงนี้มันมีงานที่แบบเหมือน
ซ้อนๆกัน
ซ้อนๆกันแล้วก็มี fan meet ต่างๆมี music con ที่ญี่ปุ่นมี fan meet มี fan day หลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเหมือนก็เลยแบบช่วงก่อนหน้านี้ก็ทำงานด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็มี fan meet อีกก็เลยแบบจัดตารางคิวแบบการถ่ายทำก็ค่อนข้างยากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็
จริงๆงานร่วมงานกับพี่ตีเป็นยังไงบ้าง
ครับพี่ตีใช่ไหมครับ
ผู้กำกับอ่ะ
จริงๆ กับพี่ตีก็น่ารักครับผมจริงๆกับพี่ตีคือทำงานง่ายมากครับผมมีก็พี่ตีพี่บอลอะไรอย่างเงี้ยก็พวกเขาก็จะมาคุมกันอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่ายทำก็ ราบรื่นดีครับผมก็ตามเบรกเลยครับผมถ้าเบรกเสร็จ ถ้าเบรกบอกว่าสี่ทุ่มก็เสร็จสี่ทุ่ม
ก็คือเก็บของกันเลยสี่
ใช่
เออ
ทุ่มปุ๊บ
ใช่ครับผม
เออ
เขาโหดไหมคะ
โหดไหมใช่ไหมครับ ก็มันจริงๆถ่ายทำไม่โหดมากครับด้วยความที่แบบเหมือนบทบาทของเราก็ยังเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะไม่ได้โหดมากก็อาจจะไม่ได้ไกลตัวเรามากแต่มันจะโหดที่แบบการวางตารางงานมากกว่าใช่
อืมแต่สเปคเรื่องของเวลามาก
ยังไงยังไงเขาให้กี่วันหนึ่งกี่คิวเขาจะเอากี่คิว
วันหนึ่งกี่คิววันหนึ่งก็ตั้งหนึ่งคิว
คือมันคือต้องเก็บเยอะเลยไหมเก็บปุ๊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 บ
เออ
อ๋อก็จริงๆก็เหมือนก็แบ่งๆกันอาทิตย์แบบอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะ3 วันอาทิตย์หนึ่งอาจจะ2 วันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
เรา happy ขนาดไหนกับการทำงานที่กับกองที่แบบมันตรงเวลามันทุกอย่างมันดูเป๊ะไปหมดทำให้การทำงานมันแบบ
อะไรนะอะไรยังไงนะครับยังไงนะครับ
มัน happy
<laughs> เรา happy
รู้สึก
ไหม
ขนาดไหน
ไงบ้างว่ามันเออสี่ทุ่มปุ๊บทุกคนก็คือลากกระเป๋าขึ้นรถกลับบ้านเลย
เออ การทำงานที่
อ๋อ ก็รู้สึกดีกับตัวเองครับที่ว่าเขาเซตมาแบบนี้เราสมมุติว่าถ้าเราทำงานเสร็จก่อนเวลาอะไรเงี้ยทีมงานก็จะได้กลับบ้านไวด้วยเราก็จะได้กลับบ้านไวเราจะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นด้วยครับผมช่วงนี้จริงๆคือแต่ก่อนยังไม่เข้าใจในการที่แบบเฮ้ยถ้าเรามีเวลาว่างเราต้องนอนอะไรเงี้ยแต่ก่อนเหมือนด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ชอบออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเหมือนแบบช่วงนี้แบบพอทำงานติดๆกันอะไรเงี้ย
อืม
อยากนอน
ถ้าแบบ ถ้ามีเวลาว่างแค่แบบครึ่งชั่วโมงก็คือเราสามารถหลับได้เลย
ต้องชื่นชมในทีมงานของเราด้วยหรือเปล่าที่ทำให้งานออกมาแบบเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ ได้ตามเวลา
ครับผมก็ขอบคุณทีมงานครับถ้าไม่มีทีมงานก็คงแบบผลงานก็คงไม่ออกมาดีขนาดนี้
อ่า
พี่ถามในมุมมองเรื่อง NC ของเรากับจุงกับดังก็โอเคอยู่แล้วแต่พอมาเล่นกับพี่ตีคือพี่ตีเขาจะจริงจังแล้วก็จะมีหลายซีนหมายถึงหลายมุมบนโซฟาบนเตียงบนระเบียงนู่นนี่นั่นตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างกับ NC ของพี่ตี
NC เหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อหมายถึงแบบที่แบบฉากแบบอันนี้ใช่ไหม
อ่ะจูบกันอ่ะเออ
อ๋อฉากจูบกันก็ปกตินะ
เออยัง
ก็แล้วแต่อารมณ์
อันนั้นแต่อารมณ์ใครอารมณ์เราหรืออารมณ์ร่วมกับ
<laughs> อารมณ์ตัวละครครับ
อ๋อ
อ่ะ ก็
อ่ะ
คือตอนนี้ ขณะที่ถ่ายอยู่อะไรเงี้ยยัง
ขณะที่
ขณะที่ถ่ายคือตอนนี้ยังเหมือนยังไม่ถึงคิวที่เป็น ซีน NC ขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี
ทำใจรอไว้ไหมคะกับฉาก
แต่
NC ต่างๆที่แฟนๆคาดหวังไว้
ก็ทำใจรอไหมจริงๆก็เหมือนเตรียมตัวเตรียมใจอะไรอย่างเงี้ยแบบพร้อมที่จะถ่ายมากกว่าก็แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากครับผมจริงๆก็ เอ่ม
เนี่ยเหมือนเรากำลัง
เหมือนเรา
เออเหมือนเรากำลังไปไม่
แต่หน้า
เรา
ถูก
แต่หน้า
กำลังคิดถึงบทที่มันจะต้องถ่าย
คือ ด้วยความที่อ่ะผมกับดังก็เหมือนไม่ได้เคยเล่นฉากอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็น ก็อาจจะเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับพวกเราสองคนครับผม
แสดงว่าเราก็เตรียมใจไว้แล้วนอกจากคือก่อนหน้านี้แล้วแต่ดาวคือแค่หอมอย่างเดียวจุ๊บอีกแต่อันนี้คืออาจจะต้องมีมากกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่ ครับ ก็น่าจะมีมากกว่านั้นเพราะว่าเพิ่งจริงๆเพิ่งเมื่อเช้านี้ครับผมในห้องแต่งหน้าเขาเพิ่งส่งบทมา
แอบ
อ่ะเป็นยังไงยังไงอย่า spoil พี่ที่บทอ่ะ
ให้เออครับ อะไรนะครับ
ว่ามันจะมีแบบอย่างนั้นหรอ
เออ เขา
ก็ได้ตามที่พี่บอกเลยก็มีแบบบนเตียงมีบนตา อาจจะไม่มีระเบียง
เออเออ
อาจจะไม่มีระเบียงครับโอเค
เออ
ลุ้นเซอร์ไพรส์หน้างานไหมพระภูมิกับบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงขอแบบหนักกว่านี้หน่อยเนาะ
หรือเขาบอกว่าอ่ะบิ้วตามอารมณ์ไปเลยจ้า
กว่าอะไรกว่านี้หน่อย เออ
เออก็ทำได้หมดครับ
อุ้ย
ใช่ ทำได้หมดก็
เดี๋ยวพี่ไปกำกับให้
คือ หน้าที่นักแสดงก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรผู้กำกับเขาอยากได้แบบไหนเราก็ต้องเล่นตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเราเล่นน้อยไปเขาก็ให้เพิ่มก็เราก็สามารถเพิ่มได้
เออ เออ
อันนี้เป็นการร่วมงานกับผู้กำกับนอกค่ายครั้งแรกของจุงกับดังก่อนหรือว่า
จริงๆก็จริงๆเรื่องแล้วแต่ดาวก็ร่วมกับพี่นิวอโลนิวครับผม
พี่นิว
ใช่ก็ถือว่าเป็นนอกค่ายใช่
อ่า ให้ spoil หลังจากนี้ไปมันจะเข้มข้นมากแค่ไหน
หลังจากนี้จะเข้มข้นมากแค่ไหนใช่ไหมครับก็ มันก็จะเข้มข้นเรื่อยๆตามแบบ EP เลยครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นระดับ EP เลยอย่างเช่นแบบ EP 2ก็เลเวล2 EP 3ก็เลเวล 3
อุ้ยพี่ใหญ่ถึง
เอ้ยแต่เลเวลแต่ EP 4น่าจะเลเวล8ไปเลยกระโดดไปเลย
อุ้ยถ้างี้ถ้า EP 10นี่ก็คือไอ้นี่เลยนะ
อ่ะอ่ะครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วนะลูก
กระโดดข้ามเลเวลไปเลยเหรอ
อาจจะมีกระโดดข้ามบ้างอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเออเอ้ยมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็แต่จริงๆก็ผมก็ถามแบบเอ้ยพี่ตอนนี้แบบตัดต่อช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พี่บอยก็บอกว่าเฮ้ย
เออ
EP หน้าๆเนี่ยไม่นานมากหรอกประมาณ2อาทิตย์ก็โอ้โหสมองไหลเต็มพื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มันก็จะมีพี่ๆทีมงานในกองที่เขาก็แบบมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นสาววายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบกรี๊ดกันหน้ามออะไรอย่างเงี้ย
กินจิกกันไปอย่างนี้จิกหมอนกันไปอ่ะพี่ถามเรื่องอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นที่เห็นมีในทวิตเตอร์ว่ามีแฟนคลับบางกลุ่ม
ใช่ ครับ
ที่ไปตามหาไปตามเราที่กองตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับเหมือนถ้าเล่าเหตุการณ์อ่ะง่ายๆเลยก็คือเหมือนแบบเราอ่ะกำลังเปลี่ยนชุดกันอยู่ในห้องแต่งตัวครับผมแล้วเหมือนแบบเหมือนเราด้วยความที่คือเราไม่ชอบเข้าเต็นท์
อ่า
ด้วยความที่เราแบบ
สายชิลวะ
เราใส่ชื่อแล้วก็ถอดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเหมือนประตูมันเป็นประตูกระจกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ทีมงานบอกว่าเฮ้ยจุงจุงเข้าไปข้างในเอ้ยเขาเตือนดังก่อนเพราะว่าดังก็ถอดไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เตือนดังก่อนให้ดังเข้าไปข้างในแล้วก็ถามเอ้ยเอาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบเขาบอกว่ามันมีคนชะโงกมาดูอะไรอย่างงี้ ด้วยความที่ผมว่าใครชะโงกมาดูอะไรเงี้ยเราก็ อยากรู้อยากเห็นเนาะแบบเหมือนเราแบบใครวะเขาจะแบบกล้าเข้ามาขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ในกองเลยเหรอ
ใช่จะเข้ามาคือถ้าเข้ามาในกองอะไม่เป็นไรคือแบบเขาจะอยู่ดูไกลๆอยู่ดูห่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มาอยู่บริเวณที่เราแบบเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้า
อันนั้นก็เลยแอบเอ๊ะยังไงนะอะไรก็เลยเดินอ้อมไปไกลๆไม่คืออ่ะสมมติว่ามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาสมมติเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
สำรวจลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยเหรอ
อ่า
แล้วผมอะก็เลยเดินอ้อมไปอย่างนี้แล้วไปอยู่ตรงนี้เพื่อมาดูตรงนี้
เพื่อจะดู ว่าเขาเป็นใคร
ว่าเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบได้มีอ่ะก็มีถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะว่าแบบ
ถ่ายวิดีโอเรา
ผมถ่ายครับผม
อ๋อ
ดูพฤติกรรมเขาใช่ไหมว่า
ถ่ายว่า ไม่ผมเดินผมดูถ่ายว่าแบบมีใครไหมนะอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแบบมีคนสามคนที่
<laughs> อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกันครับผมก็เหมือนเขาก็มาเดิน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 ตอนแรกเขาเดินคนเดียวก่อนเดินเดินเดินแล้วก็มองมองมองเสร็จแล้วก็มีเพื่อนสองคนเขาเดินตามมาแล้วก็มองมอง มองมองชะโงกชะโงกแล้วก็เดินออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าดูในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
และเหตุการณ์ในครั้งนี้คือทางผู้ใหญ่ทางกองได้มีเข้าไปตักเตือนเขาปะ
มาตรการยังไงในการดูแลอย่างเงี้ย
มาตรการใช่ไหมครับ
เออที่จะป้องกันเขาคนเข้ามา
ก็ทีมงานก็ถือว่าแบบรบกวนออกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์แบบเขาก็จะแบบเรียนเชิญเขาเรียกใช้คำว่าเรียนเชิญแล้วกันเรียนเชิญออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้วอันนี้เขารู้ได้ยังไงว่าเราไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไง
เรา
ผมว่า ด้วยความที่พวกผมจุงกับดังก็
โพสต์
ลงตลอดว่าเอ้ยวันนี้มากองถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง location กองถ่ายก็ใครๆก็หลายคนน่าจะรู้ว่ามันเป็นมหาลัยชื่อดังใช่ ก็เลยนั่นแหละครับก็เลยสามารถตามมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งเราก็คือเป็นแฟนคลับที่เราคุ้นหน้าอยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่อันนี้ไม่ครับอันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แต่ก็คงเป็นแฟนคลับเราเลยตามมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราได้มีโอกาสเข้าไปเตือนเขาด้วยตัวเองไหมคะ
คือ ไม่ครับไม่มีเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ มันเหมือนแบบ เหมือนเราทำงานเราแบบเราไปแบบอยู่ในหน้าเซตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาบอกเอ้ยมีคนมานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม กังวลไหมว่าจะมีภาพหรือว่าอะไร
ก็เลย
อะไรหลุดไปไหม
ของเราหลุดไปที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย
เออก็จริงๆ ไม่ได้กังวลอาจจะเอาพูดตรงๆนะแค่
เออ ว่าเราค่อนข้าง safe ป่ะเลย
ครับจริงๆถ้ากังวลอ่ะไม่ได้กังวลเรื่องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็หลังจากนี้ก็จะ
อืม
save ตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมในการที่สมมติว่าถ้าถอดเสื้อก็อาจจะเข้าเต็นท์ครับผมแต่แบบกังวลในเรื่องของแบบเหมือน การสะดวกในการทำงานของทุกคนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าคนในกองเขาต้องมาแบ่ง สมาธิกับการที่แบบจะไปไล่คนออกจากกองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกไหมกับการที่เราโดนแต่ว่าโดนใกล้ชิดขนาดนี้
ลุกล้ำแบบเนี้ยเออ
ถ้าใกล้ชิดขนาดนี้ก็ครั้งแรกครับแต่ถ้าเป็น แบบเหมือนมันก็จะมีบ้างที่แบบเหมือนสถานที่ต่างๆที่เราไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเราบังเอิญเจอเราแบบหรือว่าแบบมีคนที่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยจุงแล้วก็ยืนดูต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรถ่ายอะไรอ๋อเราบอกเราเลยอ๋อดูดูดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
พอเราไปสำรวจตัวเองเรามองอันนี้ว่ามันเหมือนเป็นการคุกคามไหมคะ
ที่คุกคามไหมใช่ไหมครับ
ก็แอบส่อง
เออ
อืมแอบส่องเราไหมก็ ผมว่าไม่ได้ก็ไม่เชิงคำว่าแบบคุกคามแบบขนาดนั้นแต่แค่อาจจะไม่เหมาะสม
อืม
ในณตอนนั้นแหละเนี่ยผมอาจจะไม่ เขาเรียกอะไรอะไม่เหมาะสมใช่ใช่
จูอยากจะเตือนอะไรกับคนเหล่านี้บ้างคะกับ
ครับ
พฤติกรรม
ก็แค่เรากวนให้แบบถ้าสมมติว่าถ้าเราอยากเจอกันอะไรอย่างเงี้ย คือจุงกับดังอะไรเงี้ยเขาก็มีงานแบบมีงานเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใครที่แบบอยากเจอเราก็สามารถมาเจอกันได้หน้างานครับผมถ้าจริงๆก็น่าจะสะดวกกว่ามากๆครับผมก็รบกวนทุกคนด้วยครับ
โอเคมีอะไรไหม
โอเค